สวัสดีค่ะ กลับมาในช่วงสู่รายการตังแอนการ์ตูนนะคะ วันนี้เราจะมา ทำ รีวิวของ ไปซื้อมาร้านค้ากล่องละห้าบาท มันคืออะไรในกล่องไปดูกันเลยค่ะ แกะกันเลยค่ะ ขอเอาอันเนี่ย แกะดีๆดีกว่าเนาะจะได้เอาไปใช้ต่อ ปุ้งปุ้งกินกันนะปุ้งปุ้งปุ้งกินกันนะปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้งปุ้ง ปุ้ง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  เขาไปหาสติกเกอร์มาอ๋อสติกเกอร์ใส
นะ
โอ้ยดูสิดูดิดูดิ
รู้เลยอ่ะมาล้างเกลือให้นะ
เฮ้ยมีในกล่องนี้ด้วยอ่ะ
ก็เก็บกระต่ายของร่างหนู
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้น
ไอ้ มาแบกเอาไปอ่ะ ก็เค ไปล้าง มันหลง ต้องมาล้างเกลือล้างน้ำให้ กินม่วนเหรอผักบุ้งเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวจะมาร้อยให้ดูในครั้งหน้านะคะ
ล้าง ว่าเธอเกลือไม่กระพือเอา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย